ค่ะพอเราถักเสื้อ แบบนี้ได้ทั้งหมดสองชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บตรงส่วนแขนของเสื้อนะคะเราก็จะมาเย็บติดกัน นี่ค่ะ สองชิ้นเราจะถักเท่าๆกันนะคะถักเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาเย็บตรงส่วนของ คอเสื้อตรงนี้นะคะ อันนี้คอเสื้อต้องถ้าต้องการความกว้างความยาวเท่าไหร่ก็คือ ลองวัดดูนะคะ ลองวัดขนาดของตัวเองดูนะคะว่าชอบคอกว้างยาวหรือว่า คอแคบนะคะ อันนี้ มันก็จะเย็บอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะคะ นี่ ก็จะเริ่มจากจุดนี้นะคะอันนี้คือ ในส่วนของคอเสื้อนะคะ ตรงนี้คือ <coughs> คือด้านล่างของเสื้อค่ะ จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาเย็บตรง นี้ให้ติดกันก่อนนะคะ ปลายไหมโมจะชอบเก็บตอนท้ายนะคะตอนที่ เราถักเสร็จทั้งหมดแล้ว อันนี้ใคร ถักแล้วก็เก็บเลยก็ได้นะคะ ช่วง ส่วนของปลายไหมแบบนี้นะคะ ก็เย็บโมก็จะเย็บมาถึง ตรงนี้นะคะ เห็นลายไหมคะ นี่ตรงจุดนี้ค่ะ ค่ะพอเราเย็บในส่วนของคอเสื้อตรงแขนเสื้อตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วทีนี้ต่อไปเราก็มาเย็บตรง ขอบ เสื้อนะคะ ก็เริ่มต้นเย็บจากตรง ใต้วงแขนตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะเย็บจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ค่ะพอเราเย็บเอ่อเสื้อของเราเสร็จแล้วนะคะตรงข้างตรงส่วน ขอบเสื้อตรงข้างของเสื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงแขนเสื้อ อันนี้คือเราเย็บเสร็จแล้วนะคะพอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็จะมาถัก ต่อช่วงแขนเสื้อนะคะ การถักเราก็ถักขึ้นมาเป็นลายแบบนี้แหละค่ะที่เราเคยถักมานะคะ เชื่อมต่อตรงจุดไหนก็ได้นะคะ ก็ถักโซ่สะอ่าโซ่ทั้งหมดห้าครั้งนะคะ สามสี่ ห้า แล้วเราก็ถัก F ตรงนี้ค่ะตรงหลักแรกค่ะ แล้วก็ถักโซ่สอง แล้วก็เว้นสอง สองห่วงแล้วก็มาถักตรงห่วงที่สาม โซ่สอง แล้วก็เว้นสองก็มาถักตรงคือเราจะถักสองเว้นสองอะค่ะ ก็จะถักคงที่แบบนี้ ไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดเชื่อมต่อเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะพอเราถัก เชื่อมต่อกันเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ แถวต่อไปเราก็ถัก F ทั้งหมดเลยนะคะ โซ่สามก่อนสองสาม แล้วก็ถัก F หนึ่ง สอง ถัก F สอง ครั้งนะคะแล้วก็มาถัก F สามครั้ง ในช่องนี้ค่ะในห่วงถัดไปช่องถัดไปนะคะ คือถักช่องละสามหลักนะคะถัก F ช่องละสามหลัก แบบนี้นะคะ ก็ถักมาจนถึงจุดเชื่อมต่อเลยนะคะ เราจะถักแบบนี้เพิ่มอีก คือพอเราถักแถวนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วแถวต่อไปเราก็ถักเหมือนแถวนี้เลยนะคะ เหมือนที่เราถักมา แล้วพอเราถักได้แบบนี้แล้วแถวต่อไปเราก็ถัก F ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ พอเราถักแถวแถวนี้เราถักเสร็จแล้วเราไม่ต้องถัก F นะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้บอกไปผิดค่ะ คือเราถัก F ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอเราแถวนี้เราก็ถักเหมือนกันกับแถวนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เท่าๆกันทั้งทั้งสามแถว แล้วทีนี้เราก็จะถักลายนะคะถักตรงขอบแขนเสื้อนะคะ ก็ถักโซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็ถัก F ทั้งหมด สามครั้งนะคะ สอง สาม แล้วก็มาถัก X ตรงนี้ค่ะ แล้วตรงนี้เราก็ถัก F สามครั้งเหมือนกันนะคะ ก็ถัก X คือเราจะถักเป็นช่องเป็นช่องไปนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ พอแขนเสื้อเราถักเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เรามาถักตรงคอเสื้อกันนะคะ ตรงคอเสื้อนี่โมจะถักเป็นถัก X ทั้งหมดเลยนะคะ คือเราเชื่อมต่อตรงจุดไหนก็ได้นะคะ มันก็จะเชื่อมต่อตรงมุมนี้ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็ถักโซ่ สองครั้งนะคะ อีกถักโซ่หนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก X นี้ค่ะ ค่ะ ตรง ตรงคอเสื้อเราถัก X มาถึงตรง จุดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ พอเราถักมาถึงมุมนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราถักโซ่สามแล้วโซ่สี่ตรงนี้นะคะ หมอก็จะถัก X หนึ่งครั้ง ตรงนี้จะถักแค่สองครั้ง แล้วก็จะถักอีกหนึ่งครั้งตรงจุดเชื่อมตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะถัก X ทั้งหมดสามครั้งนะคะ สอง สาม แล้วก็มาถัก ตรงนี้ต่อเลยค่ะ ตรงช่องนี้ก็จะถัก X แค่สองครั้งนะคะ พอมาถึงตรงนี้อีกครั้ง ทางนี้เราก็ถัก X สามครั้ง ตรงนี้เราก็ถัก ถัก X สองครั้ง แล้วเราก็มาถัก X ตรงของแรกตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ถักให้รอบตรงขอบของคอเสื้อเลยนะคะ พอเราถักขอบของคอเสื้อเสร็จแล้วนะคะ พอเราถัก X จนรอบ คอเสื้อแล้ว ทีนี้เราก็จะถัก ถัก F นะคะ คือเราจะถัก X ทั้งหมดห้าครั้งนะคะ ถัด นับจากห่วงนี้นะคะ หนึ่ง สอง มาถักตรง ห่วงที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็มาถัก X ตรงนี้นะคะ ถัดจากห่วงนี้นะคะ หนึ่ง สอง นี่ก็จะได้เป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้รอบอคอเสื้อเลยนะคะ หนึ่ง สอง นี่ก็ถักแบบนี้จน มาถึงจุดเชื่อมต่อเลยนะคะ นี่นะคะ เสื้อพอถักเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ตรงคอเสื้อนะคะ ส่วนตรง ด้านล่างของเสื้อตรงชายเสื้อตรงนี้นะคะ ตรงขอบก็ถัก อันนี้จะถักก็ได้นะคะ ตรงขอบ ถ้าถัก ถ้าจะถักก็ถักเหมือน เหมือนแขนเสื้อ ขอบแขนเสื้อตรงนี้เลยค่ะ ก็ถักตามห่วงโซ่ตรงนี้ค่ะ ที่เราถักไว้ นะคะ